สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้เบิดชัยก็มีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้วอีกตามเคย นี่วันนี้มาในบอนด่าง <laughs> บอนด่างนะครับเนาะ แล้ววันนี้เบิดชัยก็จะลดค่าส่งให้แล้วกันนะครับ <laughs> พอดีว่า ค่าส่งมันแพงคนก็ไม่ค่อยซื้อกันนะครับเนาะมางั้นเรามาลดค่าส่งกัน ค่าส่งนะครับเหมา แบบโอนนะครับ50 บาท นี่ <laughs> ลดให้เลย50 บาทแล้วก็ เก็บเงินปลายทางนะครับ80 บาทเหมือนเดิมนะครับเก็บเงินปลายทางที่ต้อง80 บาทเพราะว่ามันมีค่าภาษี COD นะครับเก็บปลายทางเนาะเขาคิดร้อยละ3 บาทนะครับอย่างเรา F ต้นหนึ่ง100นะครับเขาก็จะคิดค่าส่งปลายทาง3 บาทนะครับ ก็ถ้าเยอะถ้า มูลค่าเยอะเขาก็เก็บเยอะอะเนาะ <laughs> แล้วก็ ค่าส่งแบบโอนนี่ส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะครับเก็บเงินปลายทางส่ง Flash Express เหมือนเดิมจ้า มาครับวันนี้ก็มีอยู่ประมาณ4 32 ต้นมั้ง <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับมันไม่ค่อยมีบอนขายเนาะ เดี๋ยว วันไหนที่มันดีๆเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ตู้ให้นะครับวันไหนที่ผมว่างๆนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็ชุดแรกก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดก่อนนะครับ เมืองเกาะเกร็ดเนาะ นี่ มีอยู่4กระถางนะครับเมืองเกาะเกร็ด ด่างสวยๆเลยนะครับ นี่เมืองเกาะเกร็ดด่างสวยเลยมีอยู่4กระถางนะครับ กระถางที่1นะครับเมืองเกาะเกร็ดดูครับผม กระถางนี้นะครับ120 บาทนะครับอันนี้คือฮาร์ปทั้ง2ใบเลยนะเมืองเกาะเกร็ดอันนี้เป็นไม้หน่อนะครับ ที่เห็นสูงๆนี่คือแยกหน่อนะครับไม้หน่อ120 บาทครับเมืองเกาะเกร็ดต้นที่1นะครับ สวยอะต้นที่1เนาะ นี่ครับห่างไอฮาร์ปดิมาห่างอะไรหรอ <laughs> ต่อไปเมืองเกาะเกร็ดต้นที่2ครับผม นี่120 บาทเหมือนกันครับอันนี้ด่างกระจุยกระจายเลยนะครับ ด่างสวยครับผมต้นนี้ด่างสวย เอาไปทำแม่พันธุ์ได้นะครับนี่120 บาทครับเมืองเกาะเกร็ดนะครับ บอนดีบอนดี บอนเก่าบอนแลเก่านะครับนี่น่าสะสม ต่อไปเมืองเกาะเกร็ดกระถางที่3ครับนี่ อันนี้ก็ด่างฮาร์ปทุกท่าน120 บาทนะครับ เมืองเกาะเกร็ด เอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะเนี่ยสวยครับผม โอ้ด่างสวยเลย เม็ดสีมาครบแล้วนะครับบอนสีเมืองเกาะเกร็ดเมื่อก่อนนี่เราดูเขาขายนี่คือนั่งมองตาปริบๆอ่ะ <laughs> มันแพงนะครับเนาะแพงเกินนะครับ วันนี้อยู่ใน120 บาทนะครับต่อไปเมืองเกาะเกร็ดกระถางที่4นะครับโอ้โหอันนี้คือด่างจัดด่างสวยอ่ะโอ้หลอดใหม่มาก็ด่างอ่ะหลอดใหม่มาด่างสวยเลย นี่ครับ120 บาทครับกระถางละ120เนาะ นี่ สวยๆนะครับสวยๆเลยวันนี้ค่าส่งลดให้ด้วย มาช่วยเอฟกันหน่อยนะครับ <laughs> หรือว่ามีกันหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ก็เมื่อวานขายก็ไม่หมดนะครับเนาะก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวมาเคลียร์ตู้ให้ดีกว่านะครับ คือบอนเทพๆแรๆตอนนี้มันไม่ค่อยมีอ่ะเบิดชัยก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็ พยายามทำอยู่นะครับเนาะออกมาก็ไม่ค่อยสวยกว่าจะได้ต้นสวยๆแต่ละต้นนี่ยาก <laughs> ต่อไปมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรอันนี้ลองเอาไปเลี้ยงกันนะครับนี่ มันเป็นมณีล้อมเพชรแบบ ยังไงอะ พูดไม่ถูก <laughs> มณีล้อมเพชร2ต้นนี้2กระถางนี้นะครับเนาะ ขายให้ในราคา80 บาทแล้วกันครับ2กระถาง นี่ครับกระถางที่1มันเป็นมณีล้อมเพชรแผงอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะลองเอาไปเลี้ยงกันไหมครับผมเผื่อมันโตนะครับ กระถางละ80 บาทนะครับเนี่ยไม่มีบอนขายแล้วเนี่ยต้องงัดเอาบอนแบบนี้มาขายเนี่ย <laughs> เนี่ยใบแรกมันก็เขียวนะ ใบต่อไปมันออกมาแบบนี้อ่ะ ทุกท่านลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับ <laughs> กระถางละ80 บาทพอนะครับเนาะ80 บาทพอ2กระถางนี้นะครับ มณีล้อมเพชรนะ เนี่ยมันแปลกดีแต่มันทรงมันสวยนะเนี่ยทรงมันสวยมันก็โตอยู่นะครับมันก็โตไวอยู่ ทรงมันสวยเนาะมณีล้อมเพชรแผงนะครับบอกไม่ถูกว่าแผงอะไรยังไงนะครับ ส่วนมณีล้อมเพชรแผงต้นนี้ครับนี่ มีอีกกระถางหนึ่งนะครับ อันนี้คือมณีล้อมเพชรแผงด่างนะครับเนาะ กระถางนี้อยู่ที่150 บาทนะครับ150 บาทมณีล้อมเพชรแผงนะครับ ด่างสวยแล้วด้วยดู แผงด่างสวยเนาะอันนี้150 บาทนะครับสำหรับมณีล้อมเพชรแผงกระถางนี้ นี่ ต่อไปเป็นมณีมรกตนะครับ <laughs> มณีมรกต โอ้มณีมรกตต้นนี้ด่างสวยครับผม กระถางนี้อยู่ที่120 บาทนะครับกระถางนี้ครับมณีมรกตด่างสวยครับผม นี่ด่างสวยมากมณีมรกตกระถางนี้ เอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลย120 บาทนะครับสำหรับมณีมรกตกระถางนี้ สวยอะมณีมรกตคือเขาสวยโตมาเขาจะสวยมาก กัดไอกระดูกนี่เป็นสีชมพูสวยนะครับแล้วก็ถ้าด่างสวยแบบนี้นะโอ้ยน่าจัดน่าจัด มณีมรกตนะครับ ต่อไปครับผมพรเจ้าสัวหน้าแดงครับผม นี่พรเจ้าสัวหน้าแดง กระถางนี้ปล่อยให้ราคา120 บาทนะครับ หน้าแดงแป๊ดเลยพรเจ้าสัว <laughs> อันนี้ฮาร์ปเลยนะเนี่ย พรเจ้าสัวหน้าแดงนะครับอันนี้ฮาร์ปเลย สวยมาก สวยมากนะครับนี่ครับ อันนี้120 บาทนะครับพรเจ้าสัวกระถางนี้ ดู แต่ละใบ <laughs> ดูอันนี้โอ้โห แดงแปรดเลย ต่อไปครับผม ศิลาหุ้มทองอันนี้ก็แปลก ศิลาหุ้มทองแปลกเลยนะครับนี่ใบนี้คือด่างออกมาแบบนี้นะครับ นอกนั้นคือ ด่างแปลกๆยังไงไม่รู้ว่าดูทุกท่าน เอาไปลุ้นเอานะครับกระถางนี้อยู่ที่80 บาทแล้วกันครับ80 บาทเนาะ นี่ครับศิลาหุ้มทองเอาไปลุ้นกันสนุกสนุกนะครับ80 บาทครับศิลาหุ้มทองโอ้หลอดใหม่มาละ มันยังไงเนี่ยมันอันนี้มันด่างยังไงเนี่ยไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันแผงหรือมันด่างหรืออะไรยังไงนะครับนี่80 บาทแล้วกันครับศิลาหุ้มทองกระถางนี้นะครับ นี่ ต่อไปครับผม มหาชัยมี2กระถางนะครับ มีคนถามมาเยอะมากวันนั้น แต่วันนั้นเป็นคลิปพิเศษนะครับเนาะแต่วันนี้2กระถางนี้นะครับกระถางละ80 บาทนะครับสำหรับมหาชัยกระถางที่1ครับผม ป้ายสวยแล้วด้วย นี่ป้ายสวยนะครับมหาชัยกระถางที่1ครับผม80 บาท สวยอะ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยตลกเนาะ <laughs> รู้สึกว่า ยังไงอะบอลไม่ค่อยมีขาย <laughs> ตลกไม่ค่อยออก มุกไม่ค่อยได้อัปเดตมุกหรือเปล่า <laughs> นี่ครับมหาชัย80 บาท กระถางที่2ครับมหาชัยนี่ อันนี้ก็ด่างสวยนะป้ายสวยด้วย มหาชัยกระถางที่2ครับ อันนี้น่าจะออกแผลงๆนะผมว่า อันนี้ก็80 บาทนะครับมหาชัย น่าออกแผลงๆอ่ะ เนาะออกแผลงๆยังไงไม่รู้นะครับเนี่ยมหาชัยนี่เขากระดูกสวยกัดสีมานี่มันสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะ มหาชัย มหาหลอก อันนั้นมหาลัย <laughs> เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้หมดนะครับเนาะ ผมก็ไม่รู้จะขายอะไรละไม่รู้ว่า ทุกท่านต้องการบอนแบบไหนนะครับต้องการบอนแบบราคาถูกๆหรือว่าต้องการบอนแบบ ราคาแพงๆนะครับเนาะบอนมีชื่อแรๆราคาแพงๆหรือว่าบอนราคาถูกๆนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ผมบอกผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะขายอะไรแล้วมันก็ มีประมาณนี้แหละอันนี้นางรากสดนี่ก็ขายไม่ออกนะครับเดี๋ยวค่อยมาจัดโปรลดเอานะครับ เดี๋ยวมาจัดโปรลดให้ราคาถูกๆเอาเนาะ นี่ครับผมก็ขายประมาณนี้ขายถูกเกินมันก็ ไม่คุ้มค่าส่งไม่คุ้มค่าแพ็ค <laughs> ค่าแพ็คกล่อง เทปสกอตเทปนะครับเทปกาว แก้วครอบนะครับใยสังเคราะห์แสงใยสังเคราะห์นะครับอะไรพวกเนี้ย มันได้ซื้อหมดนะครับเนาะเราก็ ต้นทุนมันก็แพงอยู่นะครับแล้วก็ไหนจะค่าส่งแพงอีก ถ้าเราขายในค่าส่ง ในราคาค่าส่งถูกๆมันก็ไม่คุ้มเรานะครับก็ตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกเอาใจยาก สงสัยจะหนีไปไลฟ์สดในกลุ่มแล้วมั้ง <laughs> ไปไลฟ์สดขายในกลุ่มนะครับเนาะน่าจะโอเคมั้ง <laughs> เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ ประมาณนี้แหละสนใจบอนสีก็ทัก เฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับวันนี้ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ